สวัสดีครับกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมายูสคานะฮะวันนี้ผมมีรถกระบะนะครับรุ่นพิเศษ มาแนะนำนะฮะคุณลูกค้าอีกหนึ่งคันนะฮะนี่เลยนะครับคันนี้นะเป็นแรงบันดาลใจจากเครื่องบินนะครับรบของสหรัฐเลยนะฮะอ่ากับใครที่กำลังมองหานะครับเจ้าตัวรถกระบะนะครับ ISUZU D-Max หนึ่งจุดเก้า Stealth นะฮะ Double Cab เกียร์ออโต้นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับก็สามารถติดต่อกันสอบถามกันได้เลยนะฮะตัวรุ่นนี้นะครับผลิต เริ่มที่ปี สองพันสิบเก้า นะครับแล้วก็มีแค่สองสีนะครับสีขาวกับสีดำนะฮะนี่คันนี้นะครับสวยมากนะครับไมล์ห้าหมื่นกว่าโลนะครับแล้วก็เป็นรถมือเดียวด้วยนะครับใครที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะเดี๋ยว นะครับก่อนที่เราไปชมในส่วนของตัวรายละเอียดนะฮะรบกวนนะฮะคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับของเจ้าตัว Stealth คันนี้ว่าน่าสนใจยังไงนะครับราคาป้ายแดงก็เปิดอยู่ประมาณ แปดแสน กว่าบาทนะครับแต่ตอนนี้นะราคาพิเศษเลยนะครับเพียงนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับนะสามารถออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับผ่อนอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะฮะ อ่านะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศด้วยนะครับเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับนะมี warranty หลังการขายให้ด้วยนะครับอ่าในส่วนตัวนี้นะครับอยากแนะนำมากแล้วก็เป็นรุ่นที่แบบนานๆจะเข้ามานะฮะคุณลูกค้านะครับใครได้ไปนะถือว่าแบบ คุ้มแน่นอนนะครับในส่วนตัว body โครงสร้างของเขาเดิมๆนะฮะอ่ามาดูกันนะฮะคันนี้ก็จะได้เป็นไฟหน้าแบบ projector lens นะครับ นี่สวยๆหล่อๆมีไฟ daytime running light นะฮะ การดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยคือแบบว่าหล่อมากนะครับกระจังหน้าจะได้เป็นสีโครเมียมนะฮะแล้วก็จะมีลายในส่วนตัวสีบรอนซ์คั่นตรงกลางนะฮะเพื่อความหล่อความโฉบเฉี่ยวของตัวรถนะครับ แล้วก็คันนี้มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้มีสเกิร์ตมาให้รอบคันนะครับในส่วน body โครงสร้างนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะตรงนี้เรารับประกันการันตีได้เลยนะครับว่ารถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ body โครงสันเดิมๆนะครับนี่เลยนะฮะคมสันแบบชัดเจนนะฮะเหลี่ยมคมสันนะฮะเดิมๆนะล้อแม็กขอบสิบแปดนะฮะยางจะได้เป็นยางเนสเซนนะฮะคันนี้ นี่เลยนะครับล้อแม็กขอบสิบแปด สวยๆสี two-tone แล้วก็เป็นล้อแม็กลายสวยด้วยนะฮะดอกยางลึกๆช่วงลงช่วงล่างต่างๆนะครับ mark โรงงานอยู่ครบเลยนะฮะให้เห็นกันแบบชัดๆเลยนะฮะคันนี้แล้วก็บันไดข้างนะก็จะเป็นบันไดข้างแบบพิเศษนะครับกระจกพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยสวยๆงามๆกุญแจจะได้เป็น keyless เบ้าเปิดสีโครเมียม นะฮะตัวรถคือสีเสิร์ตต่างๆไม่มีผิดเพี้ยนเลยนะฮะ สวยมากนะครับด้านหลังนะครับตัวคัสทรงคัสซีต่างๆนะครับสีแบบ นะครับเนียบเลยกระจกตัว ไฟท้ายนะครับจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ มีกันชนหลังที่แบบลายเอกลักษณ์ของเขา แล้วก็คันนี้เป็นตัว Z Prestige ตัวท็อปสุดเลยนะครับ อ่า นี่เลยนะครับ อ่า ติด liner มาให้เรียบร้อยนะครับ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆน็อตเนิร์ดต่างๆ ไม่มีขยับเลยนะนะฮะ คือบอกได้เลยว่าคันนี้นะครับ หน้าหลังเดิมน็อตไม่ขยับ นะครับผม อ่า สวยทรงได้นะฮะ สวยทรงได้เลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในนะฮะ นี่เลยนะครับ เปิดประตูเข้ามานะครับ แผงประตูคันนี้นะครับ นะ ตัวเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ ได้เดิมหมดเลยนะครับ แผงประตูวัสดุด้านในจะเป็นพลาสติก แล้วก็จะมีลายนะครับ สีดำ piano black นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับหุ้มด้วยกับหนังนะฮะสีดำตรงนี้ เบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำเลยนะฮะ สวยมากนะครับ ปีกไม่มีลงไม่มีล้มนะครับนะมีที่พักแขนมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนตัว belt นะครับ คันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ belt ปี สองพันสิบเก้า แท้เลยนะฮะ เห็นไหมปี สองพันสิบเก้า แท้เลยนะครับผม นี่มีที่พักแขนมาให้นะครับ มีที่เสียบแบตมาให้นะครับ ภายนงภายในนะครับ ได้ลำโพงไลท์สราวมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ภายในคือโหหล่อหล่อหล่อมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้านะครับกุญแจ keyless นะฮะลูกค้า นี่เลย เบาะไฟฟ้านะครับ จะได้เป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ถึงหกทิศทางในส่วนตัวเบาะสวยๆเลยน็อตเนิร์ดต่างๆ ไม่มีขยับนะครับ นี่นะครับมีตัว A off มีกระจกพับปรับไฟฟ้าขึ้นลงทางลาดชันนะครับ มี traction control นะครับ นี่เลยนะครับ อย่างไมล์คันนี้นะห้าหมื่นเจ็ดพันกว่าโลนะฮะพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับ ตัวเม็ดอาร์ตเดิมๆนะฮะ นี่แกะกันแบบสดๆเลยนะครับ นี่เกียร์ออโต้แบบ shift lock นะครับแอร์ออโต้นะครับ จอขนาด แปด นิ้วนะฮะ มีระบบนะครับ Navigator มาให้หรือว่า Map นั่นเองนะฮะ นี่เลยนะครับ มี Map มาให้ระบบนำทางนะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับผม อ่า นี่เลยนะครับ สามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้นะครับ นี่เดี๋ยวพาจะพาไปดูในส่วนตัวห้องเครื่องนะฮะดูช่วงด้านล่างนะฮะสนุงสนิมไม่มี นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนตัวห้องเครื่องกันต่อว่าจะเป็นยังไงนะฮะคุณลูกค้า ตัวนี้นะฮะก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับดีเซลนะครับ หนึ่งจุดเก้า Ddi Blue Power นะครับน็อตเลิกต่างๆ ไม่มีขยับเลยนะครับเบรก เอ บี เอส ห้องเครื่องสะอาดมากนะฮะดูนะฮะสะอาดมากเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า คางลงคางหน้าต่างๆ เดิมๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นโมเดล ที เอฟ อาร์ แปดสิบเจ็ด นะฮะตัวรหัสเครื่อง อาร์ แซด โฟร์ อี นะครับ นี่เลยนะครับผมสวยๆนะก็สำหรับใครที่สนใจนะฮะผมบอกได้เลยว่าอย่าคิดนานนะฮะอย่าคิดนานนะคันนี้มีคันเดียวนานๆจะเข้ามานะครับ ก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว Isuzu D-Max Stealth คันนี้นะครับ สนใจก็สามารถติดต่อมาหาผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ เข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้นะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะครับ นี่เลยนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็ขอฝากเจ้าตัว Isuzu นะครับ D-Max หนึ่งจุดเก้า Z Prestige นะฮะ Double Cab Gear Auto นะครับ คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ด้วยนะครับ ส่วนนี้ผมไมค์คาก็สวัสดีครับ